สวัสดีวัยรุ่นวาเว่เฮ้ย Wuthering Waves กันทุกคนด้วยนะครับผม ARMDUN ใกล้เข้ามาแล้วกับเกมที่ทุกคนรอคอย 23 นี้เปิดให้เล่นแบบหวานเจี๊ยบแล้วเกมเปิดใหม่ทั้งทีเนี่ยก็ต้องมีของแจกกันแบบจุกๆ ในคลิปนี้ผมก็เลยมาสรุปของแจกและมีข้อมูลตัวละคร 5 ดาว บวกกับข้อมูลอื่นๆอีกเล็กน้อยมาฝากกันด้วยนะครับและก่อนจะไปเนี่ยผมก็ขอฝากร้านเติมเกม ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่เติมเกมนี้แต่ก็อาจจะเติมเกมอื่นกันได้นะครับ OverTopup ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้คุณเลือกเติมกันแบบหลากหลายพร้อมโปรโมชั่นเกนชินที่ลดแรงกระจุยกระจายบริการแบบสะดวกสบายกับการเติมเกมผ่าน UID และ ID Pass แอดมินคุยง่ายบริการสไตล์เป็นกันเอง Enjoy กับการเล่นเกมแถมปลอดภัย100%อย่าลืมไปเติมเกมกับ OverTopup Up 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 สำหรับใครที่สนใจ ID ดองโร เราขอแนะนำตูมตามช็อปร้านขาย ID ดองโรที่คุณกำเงินมาแค่ 10 บาท ก็มีโอกาสได้ลุ้นรับ ID ที่มี 15,000ถึง60,000 เพชร ระบบเติมเงินง่ายๆ ผ่านธนาคารและ True Wallet เติมเสร็จอย่าลืมบอกว่ามาจาก ARMDUN เพื่อให้ยูล่าได้มีข้าวกินอีกต่างหาก อย่ามัวรอช้าเดี๋ยว ID หมดแล้วมาสุ่มกันเยอะๆนะครับผมมาเริ่มต้นกันที่ของแจกครับผมสิ่งที่เราจะได้ในตอนที่เข้าเกมวันที่ 23 เลยก็คือของรางวัลจากกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้า โดยเราเนี่ยก็จะได้ลูกแก้วสุ่มตู้ถาวรบวกกับของอัพและก็เงินอะไรนู่นนี่นั่นนิดหน่อย แล้วก็มีกล่องอาวุธ 4 ดาวให้เลือกนะครับผม 1 ใบนะครับและยังไม่หมดพอเข้าเกมไปปุ๊บเราก็จะมีรางวัลในจดหมายครับผมเมื่อเข้าเกมปุ๊บแล้วก็สามารถปลดล็อกUI นะครับในการเปิดจดหมายได้เมื่อไหร่นะครับก็สามารถรับไปเลยลูกแก้วสุ่มกาชาทั้งตู้ถาวรและตู้ limited อีกอย่างละ 10 ลูกนะครับแต่ของรางวัลจดหมายอันนี้น่าจะไม่ได้ในวันแรกที่เกมเปิดนะครับน่าจะได้วันที่ 24 กับวันที่ 25 นะครับผมโดยที่วันที่ 24 เนี่ยจะเป็นลูกแก้วสีฟ้ากาชาตู้ถาวรนะครับแล้วก็วันที่ 15 เนี่ยก็จะเป็นลูกแก้วสีทองกาชาตู้ limited ครับผมบอกเลยว่า 10 ลูกนี้ถ้าใครโชคดีก็อาจจะได้ตัวในตู้ limited เลยก็ได้นะครับและต่อจากนี้ก็จะเป็นของแจกที่ต้องใช้เวลาเข้าแลกครับผมกิจกรรมแรกก็คือเข้ามา login เกม 7 วันครับผมเพื่อรับรางวัลนะครับก็จะมีลูกแก้วตู้ถาวรแล้วก็ลูกแก้ว limited เช่นกันเพิ่มเติมคือจะมีน้องซานหัวนะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเป็นตัวละคร4ดาวธาตุน้ำแข็งนะครับผมใช้ดาบแบบโคตรเท่โคตรตึงนะครับ1ตัวแบบฟินๆและสุดท้ายกับกิจกรรมเมื่ออัพเลเวลจนถึงจุดกำหนดนะครับก็จะปลดล็อกรางวัลโดยจะมีทั้งหมด 45 เลเวลนะครับของแจกที่ได้ทั้งหมดจากตอนที่เราถึงเลเวล 45 เนี่ยก็จะเป็นเพชรที่ใช้เปิดตู้กาชาได้ทุกตู้เนี่ยประมาณ 1,600 ครับแล้วก็เป็นกล่องเลือกอาวุธ 5 ดาวอีก 1 กล่องด้วยครับโดยสรุปทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลูกแก้วสุ่มกาชาทั้งหมด 108 ลูกครับผมแบ่งเป็นตู้ถาวร 84 ลูกและตู้ limited อีก 14 ลูกครับรวมไปถึงเพชรที่ใช้สุ่มตู้กาชาเนี่ยตู้ไหนก็ได้ 1,800 ครับผมแล้วก็กล่องอาวุธ 5 ดาว 1 กล่องบวกกับกล่องอาวุธ 4 ดาวอีก 1 กล่องยังไม่หมดครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นกิจกรรมหน้าเว็บคุณก็จะได้ตัวโปเกมอนนะครับซึ่งคุณก็จะสามารถเลือกโปเกมอน 5 ดาวได้นะใครยังไม่มีก็ยังคงที่จะเล่นทันนะครับมันหมด 6 มิถุนายนนะครับก็คือเดือนหน้านู้นนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องตกใจไปถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เล่นก็ยังสามารถไปเล่นกันได้อยู่นะครับแล้วก็เลือกตัว 5 ดาวที่คุณต้องการนะครับเพื่อทำให้คุณเนี่ยเริ่มต้นมีตัว monster 5 ดาวติดตัวมาแบบง่ายๆนะครับจบไปแล้วกับเรื่องของแจกที่นี่มาดูระบบกาชาของเกมนี้กันบ้างครับโดยเริ่มมาที่ประเภทของตู้กาชาทั้งหมดก่อนเลยครับโดยตู้แรกที่เราจะได้พบได้เจอได้สบตาเธอกันเนี่ยก็คือตู้เจว เฮ้ยโทษทีครับพอดีใจผมไปอยู่กับจวยไวกันไปหน่อยนะตู้แรกจริงๆเนี่ยเราจะได้เจอกับตู้ beginner ครับตู้ผู้เล่นใหม่นั่นเองก็จะใช้จำนวน roll นะครับลดลงนะครับผมจาก10 roll เหลือ8ลูกในการสุ่ม10ครั้งนะครับก็จะใช้ทั้งหมด40ลูกในการที่จะสุ่มให้ได้ตัว5ดาวในตู้มานะครับโดยไอ้ตู้นี้นะครับมันการันตีนะครับ40ครั้งออกเลยนะครับผมแล้วก็ดาวทองเนี่ยเราต้องสุ่มเอานะครับว่าจะได้ตัวละครตัวไหนจาก5ตัวนี้นะครับก็5ตัวในภาพเลยครับจะได้ใครคนนี้ไปก็ขึ้นอยู่กับดวงของคุณแล้วแต่ว่าไม่มีรุ่นจเวเลยนะครับตัวละครถาวรทั้งหมดในตู้นี้นะครับแอบเสียใจนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรฮะมันยังพอมีน้องหงอนไก่ครับผมที่แบบว่าทดแทนได้อยู่นะฮะผมเรียกน้องว่าน้องหงอนนะโทษทีตู้ต่อไปครับผมก็จะเป็นตู้ถาวรนะครับก็จะเป็นตู้ที่ใช้ลูกแก้วสีฟ้าในการสุ่มครับก็จะเหมือนกับตู้เมื่อกี้นะฮะมันก็แค่เป็นตู้ที่ไม่ได้ลดราคาแล้วนั่นเองนะครับผมก็เป็นตู้เต็มของมันนะครับตู้นี้จะปรากฏขึ้นนะครับหลังจากที่คุณกดตู้ beginner ไปแล้วได้การันตีของมันไปแล้วนะครับโดยตู้นี้จะมีการันตีออกทองที่80 roll ครับและเมื่อตอนออกทองแล้วเนี่ยเลือกได้ด้วยครับผมว่าจะเอาตัวละครตัวไหนในตู้นะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากครับเหมาะมากๆกับคนที่อยากได้ตัวละครในตู้สักคนจริงๆนะครับแล้วก็เลือกเอาได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปนั่งสุ่มอยู่ว่าจะได้ตัวที่อยากได้เมื่อไหร่นะครับเป็นอะไรที่ดีมากนะครับไม่เหมือนกับเกมแถวนู้นนะครับผมที่ผมเล่นมา3ปีแล้วก็ยังไม่ได้โมนาสักทีนะครับนั่นแหละประมาณนี้แต่ไอเรื่องเลือกตัวละครได้เลยเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตลอดไปหรือว่ามันจะอยู่ได้แค่80 roll แรกนะก็ต้องรอดูตอนเกมเปิดกันอีกทีต่อไปก็จะเป็นตู้ limited ครับผมตู้นี้ก็จะเป็นตู้ signature ของเกมครับในแต่ละ patch ก็จะมีตัวละครใหม่วนมาเรื่อยๆครับแบบ Genshin Impact หรือว่าเกมกาชาอื่นๆเลยนั่นเองโดยตู้นี้ก็จะมีการันตีอยู่ที่80 roll เช่นกันและมีการหลุด rate ครับผมโดยโอกาสการหลุด rate หรือว่าการได้ตัวหน้าตู้เนี่ยก็ 50-50 ครับเราก็ต้องไปลุ้นเอานะว่าคุณจะดวงดีได้หน้าตู้หรือว่าหลุด rate นะครับประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณหลุด rate ไปแล้วรอบหนึ่งรอบต่อไปนะครับผมก็จะการันตีได้ตัวหน้าตู้เลยแบบ 100% ครับผมก็ถ้าเกิดว่าดวงซวยสุดๆก็คงจะต้องเตรียมลูกกาชาไว้ประมาณ160นะถ้าเกิดว่าคุณเตรียมมา160เนี่ยก็คือได้ชัวร์ครับประมาณนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวถัดมาอีกตู้หนึ่งครับก็จะเป็นตู้ที่ผู้เล่นเกนชินเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยก็ต้องกรีดร้องกันเลยนะฮะต้องชอบกันมากแน่ๆกับตู้อาวุธแบบการันตีอาวุธแบบ 100% นะครับคือแบบเหมือนคุณซื้ออาวุธให้กับตัวละครที่คุณชอบอะถ้าเกิดว่าคุณโชคดีก็ออกไวประหยัดตังค์แต่ถ้าเกิดว่าโชคไม่ดีโชคธรรมดานี่ก็ซื้อเอาในราคาปกติไม่มีหลุด rate เป็นชิ้นหน้าตู้แบบ 100% นะครับบอกเลยว่า Wuthering Waves พี่แม่งแบบโคตรเท่ครับผมได้ยกนิ้วโป้งให้เลยครับตู้กาชาอาวุธเกมนี้แบบ MVP ของตู้กาชาทุกเกมเลยครับไม่ต้องกลัวหลุด rate อีกต่อไปสำหรับตู้อาวุธนะครับผมใครที่เกลือจาก Genshin Impact มาก็มาพักใจกับตู้กาชาอาวุธเกมนี้ได้ครับรับรองว่าไม่หลุดแน่นอนครับเลือกซื้อเอาได้เลยนะครับใช้คำนี้ไปเลยครับผมประมาณนี้และเราก็มาถึงตู้สุดท้ายครับตู้นี้ก็จะเป็นตู้อาวุธถาวรนะก็80 roll ออกทองเหมือนกันแล้วก็สามารถเลือกได้เหมือนกันกับตู้ตัวละครถาวรเลยครับผมก็ถือว่าดีเหมือนกันครับเผื่อบางทีเกมมันแจกทางด้านของตั๋วลุ้นตู้ถาวรเนี่ยเราก็อาจจะเก็บดองเอาไว้เพื่อที่จะเลือกอาวุธที่ต้องการในตู้นี้ได้ครับประมาณนี้สรุปสำหรับตู้กาชานะครับผมสำหรับคนที่งงเรื่องสีของลูกแก้วอยู่นะครับลูกแก้วสีฟ้าเนี่ยใช้กับตู้ตัวละครถาวรเท่านั้นแล้วก็ลูกแก้วสีทองเนี่ยก็จะใช้กับตู้ตัวละคร limited เท่านั้นครับผมและมันก็จะมีส่วนของตั๋ว หรือว่าตัวแท่งอะไรสักอย่างนะครับที่เป็นสีทองทองอันนี้ก็จะสามารถใช้ลุ้นตู้อาวุธ limited ได้ แล้วก็คิดว่า ทางด้านของตู้อาวุธเองก็เช่นกันครับก็จะน่าจะต้องมีไอ้แท่งสีฟ้านี้เพื่อที่จะลุ้นตู้อาวุธถาวรเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมเพชรที่เราได้จากในเกม หรือว่าเดินหาเอาจาก world ได้จาก quest เนี่ยก็น่าจะสุ่มได้ทุกตู้ที่คุณต้องการเปิดเลยครับและสุดท้ายสำหรับตู้กาชาเกมนี้ เวลาที่คุณเปิดได้ตัวซ้ำเนี่ยมันจะได้เกลือแบบเกนชินครับโดยเศษเกลือของเกมนี้เนี่ยมันจะสามารถเอาไปแลกปลดกลุ่มดาวได้นั่นเองครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ เหมือนแบบว่าเราเปิดแบบได้ตัวซ้ำเยอะจัดๆแล้วก็มีเกลือเยอะก็เอาไปแลกตัวซ้ำของตัวละครที่เราต้องการนะครับเพื่อปลดกลุ่มดาวได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องแบบว่ากดหาเอาจากตู้กาชาอย่างเดียวใช้เศษเกลือแลกได้นะครับโคตรดีครับผมบอกเลยในจุดๆนี้ แต่มันก็น่าจะมีการจำกัดจำนวนครั้งของแต่ละตัวนะอาจจะแบบว่าแลกจนแบบ 4-6 เลยแบบนี้น่าจะไม่ได้นะครับน่าจะแลกได้แค่แบบ 1-2 ตัวอะไรประมาณนี้แต่แค่นี้ก็คือดีมากๆแล้วครับสายฟรีนี่คือแบบว่าโอ้โหยิ้มยิ้มแปร่เลยฮะเป็นอะไรที่สุดจริงครับผมสำหรับ Wuthering Waves ครับในเรื่องของตู้กาชา แต่ก็ไม่แน่นะเห็นแบบว่าเหมือนดีอย่างนี้ แต่สุดท้ายแล้วอาจจะแบบว่าตู้ตัวละครที่มีหลุด rate เพียงตู้เดียวในเกมตอนนี้อาจจะแบบว่าเกลือจัดๆก็ได้ฮะไอ rate 50-50 จริง ๆ แล้วอาจจะเป็น rate ลวงตาครับอาจจะเป็น 10 กับ 90 ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับแต่ก็โดยรวมแล้วมันก็ดีมากๆครับในส่วนของตู้กาชาเกมนี้ ถือว่า save หรือว่าช่วยผู้เล่นสายฟรีหรือสายงบน้อยได้ดีมากๆเลย ทีนี้ก็มาถึงเรื่องข้อมูลของตัวละครแบบคร่าวๆ โดยผมนี่ก็จะหยิบยกตัว 5 ดาวจากตู้ถาวรแล้วก็ตู้ limited มานะครับผมแบบคร่าวๆนะ ก็มาเริ่มกันที่ตัวละคร 5 ดาวตู้ถาวรกันก่อนครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้ตัวไหนสักตัวในนี้แน่นอนครับ คนแรกครับผมน้องหงอนเจี้ยนซิงนะฮะไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะ น้องคนนี้ก็จะเป็นตัวละครธาตุลม ใช้อาวุธเป็นสนับมือนะ โดยมันไม่ใช่สนับมือแบบนี้นะทุกคน มันจะเป็นสนับมือแบบเกาะแขนอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ว่าผมขอเรียกมันว่าสนับมือแล้วกันนะ โดยน้องหงอนของเราเนี่ยจะมีความสามารถหลากหลายมากครับผมตั้งแต่ทำ damage ได้มีโล่กัน damage มี heal ตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญมี skill รวบมอนจาก skill ulti ครับใครที่เคยเล่น Genshin Impact มาก่อนเนี่ยก็จะเข้าใจดีว่าตัวที่รวบมอนได้เนี่ยมันสำคัญขนาดไหนกับทีมครับผมโดยเวลาที่เราเจอ content ที่มีมอนออกมาเยอะๆนะครับตัวน้องหงอนของเราเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆในส่วนนั้นครับแต่ว่าตัวน้องเนี่ยไม่ใช่ตัว DPS หลักนะน้องเป็นตัวแบบเหมือนตัว sub DPS มากกว่านะครับพอมี damage บ้าง บวกกับมีโล่มี heal นะครับแล้วก็มี skill รวบประมาณนี้ครับผมก็เป็นตัวละครที่มีประโยชน์หลากหลายด้านนั่นเอง คนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเซฟิรอสนะเฮ้ยไม่ใช่นะคาชาโร่นะครับอ่านผิดก็ขออภัยเหมือนกันนะครับพ่อหนุ่มสุดเท่กล้ามตึงคนนี้นะครับก็เป็น DPS ธาตุไฟฟ้าที่ใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธนะครับผมดาบใหญ่เกมนี้ก็จะแบบว่าเหมือนยาวกว่าดาบเล็กนิดนึงอะไรประมาณนี้ให้เข้าใจว่าเป็นดาบใหญ่แล้วกันนะตัวละครนี้ก็จะเป็นตัว DPS ที่เน้นใช้งานท่า skill ulti เป็นหลักนะครับผมโดยที่จะมี passive ฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวเอง มีเก็บ stack passive เพื่อใช้เวลาอยู่ในโหมด ulti เนี่ยจะโจมตีได้แรงขึ้น ก็สรุปสั้นๆได้ว่าพี่แกเนี่ยเป็นตัวยืนสนามเน้นกด ulti เพื่อแปลงร่างในการทำ damage ครับ damage เนี่ยจะได้แรงขึ้น และถ้าเกิดว่าตอนพี่แกไม่มี ulti เนี่ยก็จะเบาลงอะไรประมาณนี้ครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นน้องโลริไร ในจักรวาล Wuthering Waves นะครับน้องร้ายยังไงดูแอนิเมชันน้องก็จะรู้ทันทีเลยฮะบอกเลยว่าไอ้นี่มันโลลิเหลี่ยมชัดๆเป็นตัวละครธาตุฟิวชั่นนะครับถ้าเรียกบ้านๆก็น่าจะเป็นธาตุไฟครับน้องใช้อาวุธเป็นโดรนครับผมโดยโดรนเกมนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเกมอื่นก็น่าจะเป็นพวกสื่อเวทหรือว่าพวกตัว mage อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆและอาวุธในเกมนี้คนอื่นอาจจะเรียกอย่างอื่นเนี่ยแต่ผมขอเรียกมันว่าโดรนแล้วกันนะครับโดยน้องคนนี้นี่ก็จะชื่อว่าเอนครอนะผมตอนแรกผมเรียกอังกอร์นะแต่ว่าอังกอร์ก็เก่าเกินก็เรียกเอนคอร์ไปฮะตัวน้องก็จะเป็นตัว DPS ยืนสนามที่มีดีกรีเนี่ยเป็นตัวแบบ damage แรงสุดนะครับเพราะว่าเป็นตัว5ดาวธาตุไฟตัวเดียวนะครับในเกมแรงสุดในธาตุไฟน้องก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับผมที่เน้นใช้งาน skill ulti เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นครับโดย ulti ของน้องเนี่ยก็จะเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบของ skill อื่นด้วยนะแบบปกติถ้าไม่กด ulti ก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่พอกด ulti แล้วก็จะออกเป็นอีกแบบนึงอะไรประมาณนี้เหมือนพี่คาชาโร่เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบโรดี้ไรโรดี้เรียมนะครับน้องเอ็นคอก็เป็น DPS ธาตุไฟที่น่าจะรอคุณอยู่นะครับผมแล้วเรามีโรดี้ไรกันไปแล้วที่เรามาดูโรดี้นิสัยดีน้องคนนี้ชื่อเวรีน่าครับน้องเป็นตัวละครธาตุสเปกโตรฮะก็ไม่รู้ว่าคือธาตุอีกอย่างว่าเหมือนกันอาจจะเป็นแบบจิตภาพในจักรวาลโฮโยเวิร์ดก็ได้ครับน้องเป็นตัวละครที่ใช้โดรนเป็นอาวุธเหมือนกันกับน้องโดริไรเมื่อกี้เลยนะฮะโดยเวรีน่าของเราเนี่ยก็เป็นตัว heal 5ดาวนะครับผมที่น่าจะมีเพียงแค่1ตัวในเกมในตอนนี้โดยความสามารถของน้องแล้วเนี่ยนอกจาก heal ก็จะมีการช่วยทำ damage ได้ด้วยครับเหมือนกับว่ามี passive ที่ช่วยทำให้น้องโจมตีควบคู่ไปกับเราแล้วก็มี passive อีกอันนึงครับผมที่น่าจะแบบว่าเป็นการกันตุยให้กับตัวละครในทีม1ครั้งนะครับเหมาะสำหรับคนที่หลบไม่ค่อยเก่งหรือว่าผู้เล่นใหม่ในช่วงแรกๆนะครับผมก็น่าจะเหมาะกับทุกคนนะฮะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยกว่าจะเก่งเราก็คงต้องตุยกันอีกหลายรอบหน่อยฮะการที่มีน้องเข้ามาในทีมก็อาจจะช่วยทำให้เราเนี่ยตุยน้อยลงถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีใช้ได้เลยครับถัดมาครับก็จะเป็นคนสุดท้ายสำหรับตู้ถาวรครับน้องหนุ่มน้อยนักเชิดสิงโตนะครับหลินหยางนะครับน้องคนนี้ก็จะเป็นตัว DPS ธาตุน้ำแข็งนะครับคงจะถูกใจสายหมามีหลายๆคนกันเป็นแน่ครับโดยอาวุธที่น้องใช้เนี่ยก็จะเป็นสนับมือเหมือนกับน้องหงอนนะครับเป็น DPS ที่เน้นยืนสนามแล้วก็เหมือนว่าจะมี air combo ด้วยนะตัวนี้แล้วก็เหมือนเห็นว่าจะมีการ reverse skill จากช่วงทดสอบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ผมไม่รู้นะครับว่า skill จะ reverse ไปทางไหนแต่เอาเป็นว่าน้องเป็น DPS ยืนสนามที่อาจจะมี air combo ครับประมาณนี้ก็หมดกันไปแล้วกับตัวละครตู้ถาวรที่นี่มาดูตัวละครตู้ limited กันบ้างครับคนแรกเลยฮะคนแรกที่จะเข้ามาในช่วงแรกของเกมพี่เซียวตอนโตหรือว่าพี่จี้เอียนหรือว่าจี้เสียนหรือเปล่านะผมอ่านไม่ถูกจริงนะขออภัยนะครับก็เรียกสั้นๆว่าพี่จี้แล้วกันนะฮะโดยพี่แกเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร DPS ธาตุลมนะครับที่เน้นกด ulti อีกแล้วครับโดย ulti ของพี่แกเนี่ยโคตรเท่โคตรอลังการงานสร้างเลยครับมีมังกรออกมาเป็นเอฟเฟกต์ในการโจมตีทุกฮิตแบบเท่จัดๆแล้วก็ตัวพี่แกเนี่ยดูเหมือนว่าจะมี air combo ด้วยฮะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบพี่แกก็จัดไปได้เลยฮะดูท่าแล้วน่าจะเป็น DPS ที่น่าจะแรงมากๆในช่วง patch แรกๆตอนนี้นะครับก็ไม่รู้ว่า patch หลังๆจะโดนแกงหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละตอนนี้นะก็น่าจะแบบว่าดาวรุ่งสุดแล้วนะครับดูจากทรงดูจากเอฟเฟกที่มีในตอนนี้แล้วถือว่าแจ่มว้าวมากๆใครสนใจก็จัดได้เลยครับแล้วคนสุดท้ายนะครับผมแน่นอนว่าต้องเป็นรุ่นจเวครับผมรุ่นจเวเพียงคนเดียวในตอนนี้ที่ผมมองว่าเด็ดมากนะครับจเว ยินหลินนะครับผมไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าเรียกสั้นๆว่าจเวหลินก็พอครับเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าใช้อาวุธเป็นโดรนเป็นตัวละคร sup DPS ที่มีลูกเล่น skill นะครับผมจะแปะ mark ไว้ที่ตัวมอนโดยการแปะ mark นี้ก็จะแบบว่าทำให้ตัวมอนที่มี mark เนี่ยเวลาที่เราโจมตีปุ๊บมันน่าจะโดน damage ไปพร้อมๆกันแล้วก็น่าจะมีแบบว่า buff อื่นอีกนู่นนี่นั่นครับผมเล่นกับตัวละครไฟฟ้าที่เป็น DPS อย่างพี่คาคาโร่ได้ดีมากๆก็เข้าเต็งกันมาประมาณนั้นครับผมก็สำหรับใครที่จะเตรียมทีมไฟฟ้าเพื่อเล่นกับโจเอก็น่าจะต้องมองหาพี่คาคาโร่กันนิดนึงฮะแต่สำหรับผมแล้วถ้าเกิดว่าสุ่มไม่ได้พี่คาคาโร่ยังไงก็อาจจะกดโจเอไว้ก่อนครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวอนาคตจะต้องมีตัวไฟฟ้าตัวอื่นที่มาเล่นคู่กับโจเอได้แน่นอนเอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับข้อมูลที่ผมมีก็นิดๆหน่อยๆนะผมไม่ได้เป็นผู้เล่นช่วงทดสอบนะครับก็เลยไม่ได้รู้อะไรมากก็รอเล่นนะครับพร้อมกันกับทุกคนในวันที่ 23 นี้นะครับแล้วก็ค่อยมาดูกันอีกทีว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงและทีนี้ในหัวข้อสุดท้ายก็คือเล่นแบบไหนดี reroll ดีไหมนะครับด้วยความที่ผมมีประสบการณ์การเล่นเกมที่คล้ายๆกันมาก่อนอย่างเกนชินนะครับบอกได้เลยว่าในช่วงแรกได้อะไรมาก็น่าจะเล่นได้เลยครับไม่จำเป็นต้อง reroll ก็ได้เพราะว่าตัวเกม Wuthering Waves เนี่ยแจกจนแบบไม่จำเป็นต้องรีก็ได้ครับแต่สำหรับคนที่แบบว่าจะสู้กับเกมอยากหาทำรีหาตัว limited นะครับเผื่อได้ใน10 roll นี่ก็อาจจะหาทำได้อยู่ครับเพราะว่ามันแจกในจดหมายนะอาจจะแบบว่าสามารถปลดล็อก UI ในการกดรับลูกแก้วสีทองมาลุ้นตู้ limited ได้ไวนะครับก็ถ้าเกิดว่าจะลุ้นใน10 roll ว่าจะได้ตัวทองก็ตามใจครับผมสามารถรีได้เหมือนกันแล้วก็น่าจะมีวิธีการรีแบบต่างๆเกิดขึ้นในตอนเกมเปิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็รอดูกันไปครับผมว่าจะใช้วิธีไหนส่วนคนปกตินะครับผมก็น่าจะได้ตัว5ดาวตัวแรกจากตู้ถาวร50 roll กันนะครับในพวก5ดาวตัวนั้นนะครับได้อะไรมาผมคิดว่าเล่นได้หมดเลยครับแล้วทีนี้พอทุกคนเก็บเลเวลมาจนถึงประมาณนึงนะครับก็จะสามารถมีเพชรเพียงพอที่จะกดตู้ limited ได้นะครับซึ่งอันนี้ใน patch แรกก็แล้วแต่คุณเลยครับผมว่าจะเลือกใครจะเลือกพี่จี้หรือว่าจะเลือกจเวหลินครับโดยทางของผมนั้นก็แน่นอนครับว่าจะเลือกจเวหลินแบบ 100% แต่จเวหลินนี้กว่าจะได้มาก็ครึ่งหลังครับช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องอดทนฝืนกลืนนะครับผมไม่กดกาชาแล้วค่อยไปจัดหนักจัดเต็มกันตอนจเวมาอีกทีฮะถือได้ว่าเป็นทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือคุณได้เวลาดองเพชรฟรีตั้ง20วันนะครับมีทุนพอให้ได้การันตีเจหลินแน่ๆแต่ข้อเสียคือคุณจะต้องทนเล่นตัวฟรีจนกว่าเจหลินจะมานี่แหละฮะทางของผมโดยเป้าหมายของผมในเกมนี้ในช่วงแรกก็จะเน้นดองเพชรหาเจหลินนะครับใครสนใจก็สามารถทำตามได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็น main เจและส่วนใครที่เป็น main พี่จี้นะครับก็สู้ๆครับผมกับการหาเพชรใน20วันแรกฮะก็ขอให้ได้ไวๆกันครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปฮะสำหรับใครที่จะรีนะครับก็จะเสียเวลาในส่วนของการเก็บเพชรหาพี่จี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณดวงดีคุณก็อาจจะได้พี่จี้มาในภายใน10 roll แรกก็ได้ครับใครจะไปรู้โอเคครับประมาณนี้ก็หวังว่าข้อมูลใน4หัวข้อนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับเกมเปิดวันที่23นี้แล้วไว้เรามาเจอกันครับผมขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดกาชาโชคดีมีชัยโชคชัย มีวัวสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามาดูช่องน้อยๆของเราถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนพวกเราก็สามารถเริ่มต้นด้วยการกดไลค์นะครับผมเป็นการสนับสนุนที่ง่ายและฟรีแถมได้ผลดีมากๆหรือถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถสมัครสมาชิกมูจิน่าโดยเริ่มต้นเพียง20 บาทมูจิน่าซุกซนใจดีจังหรือถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนมากกว่านั้นแถมได้ของชำร่วยที่กำลังหาจัดทำส่งอยู่นะครับก็สามารถจัดราคาอื่นกันได้แล้วก็ขอขอบคุณมูจิน่าเป่าตุงในตำนานคุณฟ้าคุณโกซ่าคุณน้องชาขอขอบคุณมากๆครับรวมไปถึงมูจิน่าเจ้าสัวนะครับคนแรกของช่องนะครับคุณสมรนะครับขอขอบคุณมากๆจริงๆและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมูจิน่าดูไบคุณรวิทย์และคุณบังก้าครับขอขอบคุณมากๆเหมือนกันและก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับผมสำหรับคุณบังก้าแล้วก็คุณสมรนะครับที่รุมกันแจก member กระจายฝูงมูจิน่าให้เยอะกันขนาดนี้แล้วก็รวมไปถึงคุณฟ้าด้วยครับผมที่ support มาจนถึงวันนี้นะครับทำให้ช่องเราเติบโตนะฮะและก็สุดท้ายครับผมรวมไปถึงทุกๆคนนะครับผมที่สมัคร member เข้ามาไม่ว่าจะเป็นมูจิน่าทุกซนหรือว่ามูจิน่ามู่ทู่นะครับแล้วก็หลายๆคนที่คอยดูคลิปของผมแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมหรือว่ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับทุกๆอย่างทุกการกระทำนะครับผมล้วนเป็นส่วนช่วยทำให้ช่องของเราเติบโตได้เป็นอย่างดีขอขอบคุณทุกคนมากๆครับผมและสำหรับคลิปนี้ผมARMDUNขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ